สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขอมาพูดถึงละครเรื่องกล้าผาเหล็กกันหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ออกอากาศมาได้แล้วทั้งหมด ห้า อี พี นะ ซึ่งส่วนตัวผมแล้วผมว่าละครเรื่องนี้มันก็สนุกใช้ได้อยู่นะครับ แต่มันก็มีบางอย่างนะครับที่ทำให้ผมผิดหวังหลังจากได้ดูละครเรื่องนี้ ถ้าอย่างนั้นในวันนี้ผมก็จะขอมาพูดความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูละครเรื่องนี้กันสักหน่อยนะครับ อาจจะมีแนววิจารณ์หน่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าฟังแล้วไม่ถูกใจใคร ยังไงก็ต้องขออภัยกันก่อนเลยนะครับ เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันได้เลยครับกล้าผาเหล็กนั้นเขาจะเป็นละครแนวย้อนยุคไปในสมัยที่ยังมีชุมโจรยังมีเสือร้ายออกอาละวาดอยู่นะครับ ซึ่งเรื่องฉากบู๊ของละครเรื่องนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมผิดหวังนั้นก็คือ การเดินเรื่องของละครเรื่องนี้นี่แหละครับ เรื่องราวในละครไม่ค่อยมีความสนุกตื่นเต้นเลยนะครับ เนื้อเรื่องจะเรียกว่าจืดเลยก็ว่าได้นะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ละครเรื่องนี้เนี่ยเดาทางง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เสือผานกับพระเอกนั้นเป็นพ่อลูกกัน หรือเรื่องที่นางเอกเป็นผู้หญิงพิเศษที่พวกกำนันตามหากันอยู่นะครับ หรือแม้แต่เรื่องที่ใครคือฆาตกรต่อเนื่อง ทุกคนก็คงจะเดากันออกแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นใคร พอเรื่องราวมันเดาทางง่ายจนเกินไปนั้น ความสนุกตื่นเต้นมันก็เลยลดลงเยอะเลยนะครับ และสิ่งพวกนี้นี่แหละครับ คือเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกผิดหวังมากหลังจากที่ได้ดูละครเรื่องนี้ หวังว่าหลังจากนี้ผมก็ขอภาวนาให้มีอะไรหักมุมออกมาเซอร์ไพรส์คนดูบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดถามผมว่าผมจะดูละครเรื่องนี้ต่อไหม ผมก็ต้องบอกเลยว่าดูอย่างแน่นอนครับ เพราะละครเรื่องนี้เป็นละครที่พี่เอก รังสิโรจน์แกเป็นคนกำกับเองนะครับ และในฐานะที่ผมเป็นแฟนคลับของพี่เอกอยู่แล้ว ผมก็คงต้องอุดหนุนผลงานของแกอย่างแน่นอน แต่ก็อาจจะมีวิจารณ์มีติด้วยเหตุผลส่วนตัวบ้าง หวังว่าแฟนคลับของพี่เอกคงไม่ว่ากันนะครับ และถ้าละครเรื่องหน้าพี่เอกสามารถเพิ่มเติมและแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ ผมเชื่อว่าละครของพี่เอกนั้น ต้องประสบความสำเร็จและปังทุกเรื่องอย่างแน่นอนเลยล่ะครับ และในมุมของทุกคนล่ะครับ คิดว่าละครเรื่องนี้มีความสนุกมากสนุกน้อยแค่ไหน คิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือผมพูดไม่ตรงใจของใครนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ